วันนี้เรามาเอาอาหารให้ไก่กันเนาะเอาขนมปังนะคะ ให้ไก่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูดูไข่กันนะคะ ว่ามีไหม มาดูไข่กันนะคะ ว่ามีไหม ในนี้ไม่มีเนาะ ไข่นะคะ ว้าว นะคะ มาเก็บไข่ไก่กันนะคะ นี่นะคะ ไข่ไก่นะคะ ที่ติ๋มเลี้ยงไว้เนาะ นี่นะคะ ไข่ไก่ ดูอีกนะคะ ไม่มีนะคะ นี่อีกนะคะ นี่นะคะ ไก่ไข่นะคะ เดี๋ยวมาเก็บกันนะคะ เก็บกันเลย ไก่ไข่ ได้กินแล้ว เลี้ยงไว้ก็ได้กินนะคะ นี่นะคะ นี่อีกนะคะ อ้อ ได้ไก่ไก่ไข่เนี่ย นี่นะคะไข่ ไข่ที่ ติ๋มเลี้ยงนะคะ ไก่เนาะ ไก่ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ ได้เยอะนะคะ นี่นะคะไก่ ให้เขากินขนมปังนะคะ แล้วก็มีอาหารเสริมด้วย อยู่ต่างแดนก็เลี้ยงได้นะคะ ติ๋มก็เลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่ไข่ ไว้กินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย